กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้มาพบกับผม Oakza เกมเมอร์ตี้หวีนะครับเป็นนามใหม่ของผมเนาะหลังจากที่หายกันไปประมาณเกือบ8 เดือนเต็มเลยนะตั้งแต่สมัยคลิป EP 19 เนาะก็ไปย้อนดูได้นะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับผมเนาะวันนี้ก็จะมา comeback กันนะครับผมเนาะหลังจากที่หายกันไปโอ้โหนานเลยอ่ะ ครับวันนี้ก็จะมาเป็นเล่นเป็นเฟิงหมิน
ไปหาความรักนะฮะ
เฟิงหมินแฮ่ไม่ใช่ <laughs> โอเคครับมาพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องแนะนำตัวนะครับผมมันเก่าไปแล้วนะครับผมเรามาเล่นกันเลยดีกว่า เนาะโอเค
มันเก่าแล้ว
นะครับผมเนาะ
ไอ้ที่นี่ใคร
<laughs> แล้วก็อย่างที่บอกถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะ14 เมษนะครับก็เป็นน้องที่รู้จักกันมาได้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะตั้งแต่ทำช่องแรกๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ซูเมเดอร์ก็อตเนาะก็เป็นคนที่เล่นมานานเนาะแล้วก็สนิปนะครับผมอันนี้ไม่ได้แอบอ้างชื่อกันนะอันนี้ชื่อที่เขาน้องเขาตั้งเนาะเขาชอบเนาะ
อย่า เรียกเขาก็ได้
โอเคครับเนาะวันนี้ก็จะมาเล่นกันนะถือว่าเป็นการ comeback เนาะไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งสิ้นนะคลิปนี้นะเล่นแบบสดๆเลยนะแล้วก็เพิ่งเล่นด้วยนะเพิ่งกลับมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดถึงก็ ฝากกดไลค์เม้นด้วยนะครับผมเนาะก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมเนาะโอเคครับไปลุย Let's do this เปิดมาคลิปแรก ในปี 2022 นะครับโอเคมาลุยกันเลยครับ
สวัสดีครับสุดหล่อสุดสวย
อันนี้ใครนี่อันนี้โต
ผมเจอยูติ ไอ้ล่างกับซ้ายผม
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ครับปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
ผมเจออยู่
มาปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
น่ารักทุกคน
ไม่รู้ตัวอะไรนะครับไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่มีแฮกรูนน้อง
แล้วเขาฟังระเบิดนะจุลพันธ์
ปั่นไวเกิน
ลืมดูเพิ่งตื่นแม่
ปั่นไวเกิน
ไม่มีแฮกรูน
ยังไงกันครับจังหวะนี้โอ้โห
อุ้ยเพิ่งตื่นใจเย็นดิไอ้แท็ปเปอร์วะดิ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
แท็ปเปอร์
ใช่ปะ
กูเล่นใหม่ปะนี่
ทัปเปอร์ทัปเปอร์ทัปเปอร์โอ้โหมาถึงก็เจอตัวที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักเนาะตัวหลักเลย
นอน
<laughs> เนาะ
หรือเปล่านอนหรือเปล่าแท็ปเปอร์มันก็ต้องนึกถึงนอนก่อนใช่ไหมเจอแท็ปเปอร์
ใช่ครับใช่ เอาวะเอาวะเอาวะ
หลอกไป
เอาวะเอาวะหลอกไฟก็มา
พี่มึงก็อวยเหมือนกัน นั่นนี่เฮีย
วันนี้ยังไงกันจะวันนี้ยังไงกันเอา ลากมาหาผมเอาวันนี้ยังไงกัน
เอา ไอ้เฮียกูยังไม่รู้ว่ามึงเนี่ย เฮ้ย
เอาไปเจอท็อปเฉย
เย้ได้ค่ะ
ยังไงกันจังหวะนี้
อยู่นี่
จังหวะนี้ยังไงกันจังหวะนี้ยังไงกัน
หาที่เล่นอยู่
จังหวะนี้ผมจะเนียนเอา
มันตามผม
ไม่เห็น
Wait a minute. Who are you?
อะไรวะน้าเขาไม่เห็นผมได้ไงน่ะจังหวะนี้ เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะ
ไม่มันเปิดตามมันเห็นใครมันตามหมดเลย
มันก็อาจจะแบบตะกุกตะกักนิดนึงอ้าวล้มแล้วโอ้ เอ้า
หนึ่งเครื่อง
ล้มแล้วเหรอโอ้จบแล้วจบแล้วโอ้จบแล้วจบแล้ว
ไอ้สอง
ใจเย็นพี่โจเราจะเอาตัวนี้หมดไม่ได้
เจ้าของช่องแบบเจ้าของช่องบอกปั่นไฟ เจ้าของช่องแบบปั่นไฟก่อนแล้วกัน ว่า
แผน
เอา99อ่ะ โอเค
โอ้ย
99แล้ว99แล้ว แต่เมื่อกี้ไม่ได้ยินนะครับโทษที
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปผมไปช่วยนะ
อันนี้คนไอ้นี่คนจริงแล้วตามกูคนเดียว
ชื่อกูต้องเนียนแล้วเนี่ยจังหวะนี้ ตอนนี้ผมต้องเนียนแล้วจังหวะนี้ถ้าผมไม่เนียนนี่
อ้าว
เจอผมปะเจอผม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 
ได้ที่
เจอผมเจอผมเจอผม
ก็ตาม แค่นี้แหละ
ยังก่อนน้องยังก่อนน้อง
ได้42ว่า
ยังก่อนยังก่อนน้องยังก่อนผมก็ไม่ได้มาเล่นนานนะครับ
มีโมโลตาวิ่งไอ้ท็อปโมโลดาวมามามาฟางฟาง
ยังก่อนน้องยังก่อนยังก่อนนะ
เอาใครเล่นตรงนี้
ยังก่อนยังก่อนน้องชายยังก่อนยังก่อนเฮ้ยหลอกคงหลอกไฟว่ะ ไปแล้ว
ไอ้ท็อปกูมาแล้วเพื่อนกูช่วย
มีสองวงเลย
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย วางแท็บปะ
โอ้ละไข่รีบออก
เซตแท็บปะเซตแท็บปะ โอเค
ล้างใส่ล้างใส่ล้างใส่
เซตแท็บปะเซตแท็บปะ ทำคลิปกัน เซตแท็บกัน
ตรงสถานที่
อุ้ย
ไม่เห็นมี
เดี๋ยวทำคลิปแป๊บนึง
ก็ได้งั้นไปรออยู่ตรงบ้านเล็กไป
คู่สักครู่นะ
อ้าว
ทำคลิปแป๊บ
ก็มาแล้ว
ได้แต่กูหิ้วให้ เก็บบัตรเพิ่มทำไมนะ
เรือกูพี่น้องมาอีกแล้ว
มัน
อยู่ไม่ติดเลย เราหน้าด้านพอ
ทันอยู่แหละทันอยู่แหละ ไม่ได้แดกหรอก
ระเบิดปั่นไว้ระเบิด
ไม่มาหรอกมันตามไอ้แก่เสียดายอยู่
โอเคครับ เสียง
งั้นก็
แต่ว่าไอ้เหลือมันก็มาแล้ว
เสียงอาจจะขาดหายนิดนึงนะครับสักครู่
วิตี้
เหนื่อยเลยน้อง
อุ้ย
ตีแล้วเปล่าเหรอน้อง
ปั่นแตกปั่นแตกปั่นแตก
เดี๋ยววะ ไปหลอกไฟไว้
เดี๋ยวนกซื้อให้ยายแป๊บนึงทำคลิปแป๊บ
ไปอ่ะ
ไม่
เออจังหวะนี้ ผมปั่นยาวผมปั่นแตกนิดนึงนะครับไม่ได้เล่นนาน ขอโทษที <laughs>
โดดตู้มาดิวะ
ไม่ได้เล่นนานนะครับ
ตัว
ไม่เกี่ยวกับเล่นเล่นน้ำไม่นานนาน
<laughs>
เฮ้ยถึงเล่นไม่นานแต่ว่าความทรงจำยังอยู่ในเกมเนี้ยไอ้เหี้ย
เออ ใช่ใช่
ไม่ลืมเลย
ปั่นยาวครับปั่นยาว
มันเล่นง่ายน้อง ไม่ได้ยากเลย
เด็กยากว่า
ถ้าจะปั่นใจแล้วก็ออกประตูด้วยนะ
เดี๋ยวทำคลิปเสร็จยายแป๊บ
โอ้โหแมทเทพ
จะเสร็จแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ส่วนเสริมที่ต้องไปฝึกซ้อม
แป๊บนึง
ยากๆก็จุกนี่แหละ ไปเรียนรู้มา
วันนี้ มันจะ
มันก็ต้องซ้อมซ้อมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซ้อมนาน
ไอ้ดาววันทิพย์เป็นไงวันทิพย์เป็นไง
ผมฝากเครื่องแมท
ปั่นเลยปั่นเลย
พี่วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปปั่นพี่วิ่งไปปั่นตรงต่อไอ้ศาลาก็ได้ตรงนี้ไม่นิยมปั่นเลย
เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าผ มอัด 2 เครื่องนะครับ เฮ้ยมันอะไรวะงงอ๋อตรงนี้เครื่องนี้ <laughs> หลงเครื่อง
แต่มันไล่ใส่แล้ว
ผมหลงเครื่องซะละจังหวะนี้
หน้าแหกเป็นไงหน้า
ใช่
เสียงอาจจะเบาๆ
แหกย่อ
เบาๆเบาๆมั่งนะครับโทษที
เอาสอง เอาเหี้ยสองเครื่องแล้ว จัดให้เขาหน่อย
ว้า โอเคเสร็จไปอีกเครื่องนึง
ทั้งวันว่ะ
ทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัว
แต่ดำ
ผมมีอะดรีนาลีนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมไม่ต้องเป็นห่วง
มันหลง
โอเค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 
ผม
สวย
มันหลงไปไหนไม่รู้อ่ะ
โอเคสวยเอ้ยเอาว่ะ
มันหลงเข้าป่าไปแล้วอ่ะพี่
เอาเรื่องเปิด99 นะครับเปิด 99นะ
เปิดประตูป่ะเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยใครจะเปิดประตูให้ไหม
นี่มันป่าทุ่งหญ้าสวนานะยังไงก็โล่ง
อันนี้ภาพนะครับผมตอน patch ล่าสุดเลยนะครับ
เปิดประตูให้ไหมดู
patch ล่าสุดเลย
อยากรู้อ่ะ ไอ้ยาไอ้ยามาว่ะมันมาว่ะ
ประตูเปิดประตูยาวๆ
patch ล่าสุดเลยนะครับ
เอ้ยไม่มีโนวันไม่มีโนวันว่ะเทโนวันนะ
ไอ้บ้านเล็กมาประตูบ้านเล็กน้อง
มันกำลังไปไหนไม่รู้ killer
มันไปประตู
เจอกูแน่
ไม่ได้อัดนานนะครับ
แล้วขอฮิวก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปหา
เฮ้ย
ทีหนึ่ง
เขามาปะ
ไม่เป็นไรเปิดประตูอีกบานเลย
ผมก็จะมา
72
หมายถึงศาลานะ
เปิดเลยนะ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 
99ไว้ 99ไว้ ไปศาลาก่อน ศาลากลางอ่ะ
เปิดเลยนะเปิดเลยนะเปิดเลยนะ
โอ้ยโดนตีปีก
ไอ้เหี้ย เอาวิซูมเปิด
เปิดเลยนะ
เล่นทำให้น้องเอาระเบิดของพี่มาท็อกซิก
ไว้เหรอ
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
มา
Open the door
เปิดไปเลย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 ฝั่งนั้น เปิดไปเลยเดี๋ยวดาไป
Open the door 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 เปิดแล้ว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 
ไปฮิวกันเลยพี่
มีแน่
รอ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 ผมรอผมรอเฮ้ย คือผมไม่ได้ใช้ไฟฉายเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไรเรา
ไอ้โอ๊ค
เฮ้ยเหี้ยแม่งไม่โดน
โอคิงว่า
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ได้ว่ะ
เอ็ไม่ได้
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะฮัลโหล
ไม่ได้ตอบได้โง่
โอ้โห
ดูโฟคิงว่า
ไป
ออกออก
บล็อก
ออกออก
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ ยังไงกันจังหวะนี้ยังไงกัน
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังสักผ้า
ไอ้เหี้ย
ฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง
เจอหลุมเจอหลุมเอามาเลยเอามาเลย
ได้อ่ะ เอ้ยเอาว่ะ เอาเรื่องจะจัด
เจอหลุมออกมาเลยออกมาเลยเจอหลุมกูเจอหลุม
เอาเรื่องจะจัดว่ะ เป็นการ comeback ที่แบบไม่คิดว่าจะ comeback ได้นะเซฮักนะครับ
จ้าหลุมอยู่นี่
โอ้โหสเนปยังไงกัน
เอาไปเลยพี่ซู
ซีเม ไม่ออกกันละครับโอ้โหคนนี้เล่นพุไม่ใช่เล่นพุเล่นระเบิดแฟลช
มึงออกไป เอ้ยไอ้ยาน่าโอเคไอ้สัตว์
เอาว่ะ
เฮ้ยมึงก็เอา
ทำคลิปแป๊บเนี่ย
ไอโซดามันจะเล่นมันจะจุก
เดี๋ยวจบไปแป๊บนึง
ไอ้นี่บอทปะเนี่ยอยากรู้แค่นี้
ไม่บอดไม่บอดมันคือคน 100%
เหี้ยอะไร ว่ามันดักหน้าไปด้วยเออ
มันคือคน100%
สเต็ปสนงสเนป พี่ได้ออกหลุมไหมป่ะ
เอาเรื่อง เอาเรื่องจะจัด
ไม่ออกเพื่อนได้
ยังไงกันจังหวะนี้โอ้14 เมเปไม้ไม่ให้ออกนะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเล่นลิ้นนะครับเล่นลิ้นนะจังหวะนี้เล่นลิ้นนะ
ปล่ โชว์หน่อยอ่ะ
ได้อย่างเอ้าฟันวืด ถึงกับหลง เอ้า
ไอพี่ซูมทำอะไรวะ
ซูมเอาไอ้ซูมไอ้ซูมไอ้เหี้ยจบแล้วซูมโอ้ยจบแล้วจบแล้ว
ตาย
ตัวเจ็บเลย
ไปเร็วไปเร็ว เอ้ยเอ้ยมันจะหมดแล้วนะเว้ยซูมอุ้ย เอ้ยจะหมดแล้วเอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้ยโห เหี้ยคือ
เสี่ยววิ
เฮียเซี่ยววี่ของวี่ของวี่อยู่ดี
GG GG โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้เนาะก็
ไม่ไม่ ไม่ไม่พี่ซูม
เป็นการ comeback ที่ดีมากนะครับแต่ก็ <laughs> อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับหรือ กระตุกกระตักนิดนึงนะครับหรือแบบโลกๆนิดนึงนะครับขออภัยด้วยเนาะก็ ขอบคุณน้องๆมากเนาะ
เปิดมาได้ด่านอะไรก็ไม่
เปิดมาก็ได้ด่านยาโมกะเลยนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับผมก็เป็นการ comeback ที่ไม่คิดว่าจะกลับมาได้นะตอนแรกก็ เริ่มเอาตรงๆก็คือเริ่มหมด passion กันนิดนึงนะแต่ถามว่ามันก็ไม่หมดเพราะว่าเราก็ชอบอยู่แล้วไงครับมาก่อนเนาะอะไรเงี้ยเห็นแบบบางคนแบบติดตามผมเนาะก็ฝากขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะผมก็ stream อยู่ในเพจมั่งนะครับชั่วคราวเนาะครั้งคราวเนาะ Oakza Gaming นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อYouTube แล้วนะครับเป็น Oakza เฉยๆนะครับเนาะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ เนาะโซดานะครับเนาะอันนี้น้องรักนะครับ <laughs> แล้วก็ซูม
พี่โคตรเก่ง
แล้วก็ซูมเอเดอร์ก็อตนะครับคนนี้ก็อยู่มานานเนาะอยู่กันมานานแล้วคนนี้ แล้วก็ท็อปนะคิงก็อตนะครับผมแล้ววันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะก็ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะครับเจอกันครับผม Say bye ครับ
青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜にな君の虜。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